เยส เอ้ยเข้าร้านค้าว่ะเอ้ยเข้าบ้านดิ
<sighs> ผมท้อพี่
<laughs> ท้อ
<sighs>
เขากดหรือยังอ่ะ
ยังครับผมฮ่า
เสียงคุ้นๆมากอะ
ฮะ
ใช่เสียง
เสียงคุ้นๆมากอะ
ใช่ครับ
ใช่
ใช่
ใช่เลยครับ
ใช่เลย
ที่แถลงตอนวันศุกร์เสาร์อาทิตย์อะ
ฮะ
6 โมงมานาฬิกาชีวิตใช่ไหม
อ๋อฮะ อ่าครับผม
วงเวียนชีวิตหรือเปล่า
อ่ะผมว่าเรา ลืมเรื่องเมื่อกี้กันดีกว่า <chuckles> เดี๋ยวเต้เปิดบนให้
แท่นไม่มีนะ
เอ้ยชิวจะระเบิดโอ้โหพี่ขอโทษครับผม อือหือ เฮ้ยห้องรับอีกคน สวย
ตาย
สามแยกแตกสามแยกแตกเลยพัก
อุ้ย เดี๋ยวผมไปวางให้ดีกว่า
วางเลย
วางเลยก็ได้แต่ผมล็อกไว้ให้
โอเค คือเดี๋ยวนะครับ แบบว่าพี่ไม่ถูกกับแคนฝั่งนู้นใช่ไหม จัดเลยแล้วกัน
ไออยู่บนไหมอะพี่บางอยู่ไหน
อืม ดักสามแยก
ได้ยินเสียงมันอยู่บน
อ๋อ อุ้ย
เยสยิงศพด้วยว่ะ
เฮ้ย
นี่มันยิงศพเหรอ
ใช่เหรอครับยิงศพเหรอ
ครับผม คือผมคงจะจิตปรุงแต่งละมันไม่มีอะไรหรอกครับ
หน่อย
<sighs> แต่ยังชั่งใจตัวเองไว้ก่อนอยู่ มัน
อายุโฮมโปร
ครับผมมันเป็นแค่ภาพลวงตา
เอ่อ อ๋อ
ผมพอสักพัก
จิตปรุงแต่งครับ
บางเล่นถึงตีไหนนี่
เรื่อย
ผมเหลืออีกสักพักผม
ที่เดิมเลยชิว
พอเอ้ย
หลังแท่น
รอก่อนก็ได้
เออบนสอง
บักโดนบักโดน
ห้องรับสอง
โอ้ยสามแยกโดนไปนิดหนึ่งครับ อุ้ย โอ้โห
ๆโอ้ยไม่โดน
คือผมโดนเม็ดเดียวแหละเมื่อกี้โทษนะ <chuckles> เฮ้ยโห
โดนหัว
รู้สึกว่า เกมนี้เริ่มสนุกแล้ว <sighs>
มาแล้วคืออาร์ควิ่งแล้ว
ว่าละ เมื่อกี้ผมคงไม่ได้คิดไปเองแล้วแหละ <chuckles>
แค่มันไม่ค่อยยิงเนาะ ปลาก็ได้ทั้งนั้น
มันตาย
สวย
พอละโอ้โหขอบคุณมากครับผมระเบิดชิวโคตรเป๊ะ
ครับ
บัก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 
ผมก็นั่งเล็งนานอยู่
เดี๋ยวผมเองพี่
ผมวางนะ ไม่ได้วาง
เรียบร้อย
<sighs> จิตปรุงแต่งครับจิตปรุงแต่ง
ครับกูดันไปทางไหนทำไมดันไวเท
<laughs> อย่างชอบเลยวะเจออะไรแบบนี้ โอ้ยโคเอ
เอ๊ะ นั่น โดดความเขียวไปแล้ว
โคเอพี่โคเอไม่ตายไปห้องเขียวแล้วมั้งนะ
โอ้ยเฮ้ยระเบิดทามมิ่ง
ตาย
ตาย
โทษทีครับหาไม่เจอ หาตัวโคเอไม่เจอเมื่อกี้
โอ้
โอ้โหสวยครับผม
โอ้
นั่นแหละ ขอตอบแทนในสิ่งที่เขาทำกับเรา
โปรดอย่าออกไปจากแคนเลย
กระสุน ฮะ ดีนะกระสุนหมดก่อน เฮ้ยชอบ
ไม่รู้จะมาอีกหรือเปล่า
มุมเดิมมุมเดิมอุ้ยโยนระเบิดตัวเอง บนตายห้องลับ โอ้โห
ตาย
บักตัวพี่
เปิดบนซีวินเลยครับ
โอ้ยเจ็บ เจ็บเจ็บเจ็บมาก
เอ้ย อ๋อ
เจ็บกว่าน่ะ
เอาไม่ปิดมุมมองด้วยทำอะไรก็ได้เดี๋ยวดูให้
ครับ
และแล้วเราก็ชนะอีกครั้ง
เจ็บมาก ไม่ตาย
เออ อ้าย อุ้ยเหมือนจะดันหรือเปล่าดันครับผมโค้งเอ
โค้ง
ตายครับ โดนได้เข้าข้างเราอีกครั้งนะฮะ
โอเค
โอ้โห และแล้ว อยู่ไหนครับพี่
บักตัวนี้บักอ่ะ
ที่ผมวางให้ เอาเลยเอาเลยครับ เขายิงใครไว้ก็เอาเลย ปัญหาที่ใครแก้ที่คนนั้น
ยาว
อุ้ย
อุ้ยขอโทษนะ
อ่ะ
เมาค้าง
ไม่เป็นไร
อ๋อมาค่ะ
กะว่าจะเปลี่ยนเมาส์ใหม่อยู่ช่วงนี้เมาค้างบ่อยด้วย
มันเป็นเพราะอะไรอะชิว
ผมมัน driver มันครับ หมายถึง driver ไม่หมายถึงในคอมนะครับในตัวผมนั่นแหละ
อ๋อ ฮะ
driver นิ้วมันแปลกๆนิดนึง
นิ้วรัวนิ้วรัว
<laughs> รอรัวเกินไป <laughs> เดเวอร์นิ้วเข้ามา
โอ้วิ่งผิดทางปะโต้
โอ้
ไว้ล่างตัว
อุ้ย
สามแยกเจ็บ
ครับผม ได้ยินเสียงดังซึบ โอ้โหรถแรงเกินไปเปล่าโดดข้ามหน้าข้ามตากันเลย สวยครับ
อยู่ ไอหน้าไว้ล่างอะ
มาดูฝั่งนู้นเขาเลือดพุ่งพล่านกันจังครับ
กลางกลางกลาง กลางกับไว้บน
วิ่งใส่เราไม่ยั้งเลย
กลางตัวท้าย
เดี๋ยวผมวางบีนะ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
โอ้เจ็บครับ
ได้ยินเสียงปืนค้างครับใครปืนค้างครับฮัลโหล
โดนไปสองเม็ด
สวย
เอ้ย <laughs>
All right, let's move out.
หน้าบีเข้าไปแล้ว
ไปบนตัว
ปุ๊บโอ้โหรถแรงรถแรงโทษทีเบรกไม่อยู่
โอ้
ไปบน
แรงถึงเกิน วางเบียร์นะครับทุกคน
Bomb has been planted.
ไว้ล่าง
โอ้ตก เฮ้ย
ไว้ล่างกับบนเจ็บมาก
โอเค
ไว้ล่างตัวท้าย
โอ้โหมอเวิร์ด
โดนไม่ขึ้น อยู่ไหนอะ
กำลัง
สวัสดีครับผม เฮ้ย
โหเก็บปากครับ
ครับผม
All right, let's move out.
มันงัดปืนออกมาเมื่อกี้เนี่ย
ไม่มาละไม่ช็อตเลยต้องวิ่งแล้ว
กระตุ้นพกอะ
เฮ้ยหน้าบีโอ้โห
ไว้ ไว้ล่างตัวนะพี่บัง
พี่
สวยชิว
แรกเอาปืน
พี่เดี๋ยวจะตายแล้ววะ โอ้โห ครับผม คือ มันผิดที่พี่เองแหละ
Bomb has been planted.
ที่พี่ไปเก็บตรงนั้นนะ
ในระบบ
อันนี้เอามายิงเลยอ้าว
พี่จะบอกไม่ได้นะพี่ยิงไปแล้วอะครับพี่
<laughs>
Okay, let's go.
เอ้ยใครวิ่งช้าชิดซ้ายหน่อยครับผม ติดอะไรไม่รู้ว่างงหมดละ
สามแยกตัวหนึ่งโดดไปแล้ว
โอ้ยหน้าบีโดนเบิด โอ้โห ลงละ
ได้ไปแล้วก็
เฮ้ย
เฮ้ยมันอยู่ไหน
ในพี่ต้องพูด พี่นาทีนี้แหละ โอ้โห <laughs> ดัดแล้ว
โห
Mission success.
ผมไม่เห็นพี่ชักเลยนะเมื่อกี้เนี่ย
ดวงก็เข้าข้างเราอีกครั้ง
All right, let's move out.
อ๋อชักกระสุนนะครับ
ฮะ
พี่ชักนิดเดียวใช่ไหมพี่บัง
โอ้สดิ้ง
คิวแคมแบบนั้นแหละคิวแคมไม่
โอ้โห อะไรกันนะ
ต้องหาอะไรแล้วกัน อ่ะนี่ไง
ผมรู้สึกว่าผมขาดแรงกระตุ้นว่ะ
อุ้ย โอ้โหจิตปรุงแต่ง
ห้องแดง
อยู่ซ้ายตัวนึง
คือไม่ปรุงแต่งอะชิวมัน
ไม่
กดเราเมาค้างเลยเมื่อกี้
อยู่ตรงไหน
ในแบบครับผม
ครับ
อ่ะ <laughs>
พี่บังผม
วางดิ
ในแมปครับผม
วางวางวาง
เออวางดิ
วางวางวางแล้ว
เออ
เอาแบบ ขอบเขตบีบมากกว่านี้ไหมครับ
Bomb has been planted.
อยู่กอแก๊กแล้วครับพี่
นี่ใน
สวย สวยครับผม
Red team win.
พอ